โอ้จะให้น็อต
นั่งให้สุด
ไม่ใช่ สัมภาษณ์หน่อยครับคุณใช้ยาสีฟัน
ทำ ส่วนใหญ่อ๋ออมได้ไหมครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นอนจ้า
น็อตค่ะหรือน็อต AJ
โอ้โหเล่นใหญ่มา
ค่ะ ก็ธรรมดาซื้อในวงการนะคะ
ก โอเคทุกคนวันนี้เห็นเราสองคนมาพร้อมกันคู่ปกติเราจะไปอยู่หลังกล้องนะแต่วันนี้เรามาคู่กันเพราะว่าเรา วันนี้เราจะไม่ได้มาแข่งกันแต่อย่างใดแต่วันนี้เราจะมาทำอาหารร่วมกัน
ค่ะ
อันนี้จะเป็นทีมกันหรือเปล่า
เออไม่ดูจากหน้าแล้วก็หน้าไม่น่านะ
โอเควันนี้
ไม่น่ารอดนะ
คือเราจะมาทำงานร่วมทีมกันก็คือเราจะทำเป็นอาหารจานใหญ่มากๆแต่ที่สำคัญวันนี้เราไม่ได้แข่งกันนะเราต้องร่วมมือกันนะ
ทำอาหารจานใหญ่แล้วคนกินคนกินเนี่ยใหญ่ไหมคะ ตัวใหญ่อะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตัวใหญ่ก็คือกินแล้วพุงกางให้เหมาะสมกับคอนเซ็ปต์ชื่อรายการเราว่าเกียมพุงกางนั่นเองนอตแต่คิดว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
คิดว่าน่าจะเป็นน้ำพริกอ่องนะคะไม่คือตอนนี้เรากำลังเครียดแบบว่าใครแม่งจะกินวะแม่งกู
อ่ะ
เราก็ไม่รู้เลยว่าใครแม่งจะกินมันถ้าเกิดกูกินอ่ะ
ใช่อันนั้นมันคืออาทิตย์ที่แล้วปะ
อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่น้ำพริกอ่องค่ะมันเป็นผัดหมูกะปิ
อ๋อเหรอน้ำพริกผักหมูกะปิ
กะทิสีอะไรนะคะสีขาวสีขาวหรือสีดำ
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้เราอยากซุบซิบเพื่อนดิป่านนี้เพื่อนจามแล้วเวอร์
กะทิบ้านหนูสีขาวหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันมากมัน
มันมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าว่าวันเนี้ย เราใช้วัตถุดิบอะไรบ้างที่จะทำส้มตำจานยักษ์ซีฟู้ดท็อปปิ้งด้วยหมูกรอบแบบจุกๆ
อ่า
แซบแซบแซบนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิด เป๊กเป๊กโป๊ะโป๊ะ
โอเคเดี๋ยวเราไม่รอช้ากันดีกว่าเดี๋ยวเราไปทำกันเลยว่าจะสำเร็จไหมในครั้งนี้
ค่ะ แต่ทำไมเนื้อหมูเหมือนกระเจียวหมูฮะ
ไม่
ทำไมคุณนนท์เลือกได้เหมือนกระเจียวมากเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรค่ะดีแล้วเพราะเราชอบนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราไปทำกันเลยขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะต้มเป็นหมูสามชั้นกันก่อนเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นหมูกรอบโอเคปะเนี่ย
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวน็อตเอามะละกอไปปอก
อันนี้คือเดี๋ยวเอาไปแย่เอา
ไม่
ไปปอกใช่ไหม โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปปอกกันนะคะ
โอเคเหรอ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นของเรายั่วๆแล้วก็จะใส่ลงไปในหม้อเลย
เอามีดหายค่ะ อะไรคะ
ปันนี้เดี๋ยวปะ
ก็ปอดอย่างเงี้ย
ว้าย โอ้โหเพิ่งสังเกตว่าแต่งตัวอะไรเนี่ย
อ่ะทำไมล่ะคะ
โอ้โห
ก็สาวไทยบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แค่ตำส้มตำปะงงอ่ะ
อ่ะแล้วมันผิดยังไงคะสบายนางอ่ะ
อ๋อเหรอโอเคโอเค
ใช่ค่ะ
ทุกคนวันนี้เราก็จะไม่ได้ขายขำนะเพราะวันนี้เรามาขายแบบเป็นฝีมือถูกปะเราขายแบบเป็นฝีมือเราไม่ใช่คนขายขำแบบอาทิตย์ที่แล้วที่มาบอกว่าการทำอาหารนะเป็นแบบพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรแบบเนี้ยทั้งที่เห็นเนื้อหมูอยู่ข้างหน้าพวกเราไม่เคยอย่างวันนี้พวกเราก็ทำพวกบัวลอย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะแถมอีนั่นทำนะเนื้อหมูก็เค็มยังเสือกใส่กะปิโง่มากนะคะ
นี่มึงมองข้ามมุกกูขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้
มันก็ไม่รู้ว่าคุณเผาเพื่อนมันไม่ดีนะคะ
เราตัดภาพอินเสิร์ตไปคราวที่แล้วจ้ะนี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ถือว่าโง่มาก
หั่นไก่
ยังไม่สุกเลย
น้ำยังไม่เดือดเลยใส่ไก่แล้วระหว่างที่เราเนี่ยรอต้มหมูสามชั้นให้เดือดเดี๋ยวเราจะมาสับมะละกอกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขูดอันนี้ไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
ส้มตำปูเค็มยังเต็มครกเลย ปูนึ่งเอ้ยถ้ามีน้ำจิ้มแซ่บหลายที่
ทุกคนที่สำคัญวันนี้เรามีไหลบัวด้วยนะไหลบัวเดี๋ยวเราจะมาผสมกับในส้มตำ
ใช่ค่ะแต่พอกินแล้วไหลตายนะ
ว้ายชอบ
ชอบอะไรคะ อันนี้เอามาทำไม
ก็เดี๋ยวเอามาขูดใส่
เขาใช้เหน็บใช้สอด
โอ้ยนอนได้
เปลือก
เลยเอาจริงๆแล้วพอเราทำเสร็จปั๊บอะ เราเดินออกจากร้านเราไปเราโดนขว้างขวดเลยนะ
เพราะอะไรคะ
เสียงดัง
ไม่หรอกกูโดนขว้างเพราะชุดกูเนี่ย
จะให้น็อต
นั่งให้สุด
ไม่ใช่ โอ๊ย สัมภาษณ์หน่อยครับคุณใช้ยาสีฟัน
ทำไม ส่วนใหญ่เหรออมได้ไหมคะ
ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาหมูอะมาทิ่ม
ค่ะจนให้น้ำแตกเป็นสีขาวนะคะน้ำมันหมู
ไม่ใช่เราเอาหมูอะทิ่มตรงหนังเพราะว่ามันจะช่วยมันช่วยอะไรอ่ะ
อ๋อ ช่วยอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เห็นเขาทิ่มก็เลยทิ่มตามแค่นั้นจบ
อ๋อ
อย่างนี้ปะ
อาจจะเป็นการระบายหรือเปล่าคะระบายให้มันซึมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนั้นเนี่ยพอแทงออกมาปั๊บมันเต็มเลย
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปตอนนี้ก็น้ำมันน่าจะร้อนแล้วแหละเดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมูกรอบที่เราทำเอาไว้เนาะ
ค่ะ นะคะ
ดูตกใจ
อุ๊ย
โอเคเราจะทอดด้วยไฟแบบ กำลังดีเพราะว่าเราไม่เคยทำเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะต้องไฟแรงมาก
ค่ะ ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยฮะ นี่คือจากที่เราไม่ได้เคยร้องไห้นานแล้วเรามาร้องไห้กับรายการนี้นะคะ ค่ะ
ไม่เดี๋ยว
อันนี้คือกลัวอะไรคะ
ไม่มันระเบิดอ่ะเนี่ย
อะไรระเบิดคะ อุ้ยทุกคนคะแต่ตอนนี้เราจะรอให้น้ำที่เราจะมาต้มกุ้งต้มปลาหมึกให้เดือดนะคะ
ใช่ คือเราจะเลือก
ใช่ เราจะ
ลวกเป็นหมึกสายว้าย ลวกเป็นหมึกสายกับกุ้ง
เมื่อกี้ทำอ๋อค่ะ
อ๋อโอเคนะ
เมื่อกี้ วันนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะคะเนื่องจากน้ำมันเดือดโอ้ย น่ะพูดไม่ทันขาดคำนะทุกคน
วิ ได้อยู่ได้อยู่
อะไรคะ ได้เลยคะ
คือตอนเนี้ยโอเคนะ
เมื่อกี้เป็นอะไรเยี่ยวไหลเลย
เดี๋ยวเราจะลงปลาหมึก
ค่ะ
โอเค
จิ๋มเปียกหมดเลย อุ้ยกระเด็นกระดองหมดเลยค่ะค่ะ
เราจะลงปลาหมึกเดี๋ยวเรา สวยสวยสวยมากเนาะ
ไม่ค่ะ
เนาะสวยมาก
ไม่ค่ะคำว่าสวยไม่กล้าแล้ว ขออนุญาตยืนหลังผ้าม่านอ่ะ
อุ้ยดี รอดอยู่นะอุ้ยสวยสวย
เยี่ยมเลย
2,000 years later.
ตอนนี้หมูกรอบก็ได้แล้วแหละ
ค่ะ
นี่สวยมากค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะสีดำเมี่ยมเลยอ่ะ
มึงเฟกมากเมื่อกี้มึงเฟกมาก
ไม้ก็สวยมากไงคะนะสีดำอุ้ย
สวยมากทุกคนดูดิ
อุ้ย
เหลือง
ทุกคนคะ
ทองเหลืองทองเหมือนฟัน
ค่ะทุกคน
ซึ่งหมูกรอบเดี๋ยวเราจะมาใส่
ค่ะ
ข้างๆส้มตำเหมือนกันแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะตำส้มตำกันแล้ว
ใคร
ทุกคนเมื่อกี้เราเกิดเหตุขัดข้องนิดนึงคือกล้องอีกตัวหนึ่งอ่ะของเราอ่ะมันดับและทีนี้ทำให้กล้องตัวนั้นที่ต้องใช้ไวเลสอยู่อ่ะ
ใช่ค่ะ อืม
ก็ต้องเลิกใช้ไปด้วยเราก็เลยใช้กล้องโทรศัพท์เนี่ยอัดซึ่งเสียงอาจจะเบานิดนึงแต่ก็
ใช่ค่ะ
รับรองความแซ่บเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาบีบมะนาวลงครกกัน
ค่ะ
ต่อไปเราจะใส่เป็นปลาร้าซึ่งปลาร้าที่เรายอมรับและเป็นอันดับหนึ่งของเรานั่นก็คือ
ปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะแล้วก็ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วยแอบร้องไห้นะคะ
ไม่คือเราอะชอบปลาร้าเขาอยู่แล้วไง
อ๋อ
นอนรู้เปล่าว่าเราจะใช้ถาดไหน
ถาดที่เราหั่นอันนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ป่ะเราใช้ถาดนี้
โอ๊ยอันนี้เอาไปเลี้ยงวัดป่ะ
ไม่อันนี้คือเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน
ใช่หรอคะ
อันนี้เลี้ยงคน10 จังหวัด
เกินไปมั้งคะ
10 จังหวัดเลยนะ
เขาจะกินหรือเปล่าคะ
เอามาเดี๋ยวเราลองมาเทกัน
แซบแซบแซบนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิด เป๊กเป๊กโป๊ะโป๊ะละโขกด้วยหัวใจแซบน้ำหูน้ำตาไหล I love
ทุกคนเราก็ได้แล้วส้มตำปูปลาร้าไหลบัวแบบจานยักษ์ๆเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแต่งใส่เครื่องลงไปเนี่ยตามที่เราได้ทำไปแล้วมีทั้งกุ้งลวกหมึกสายลวก
ค่ะ ค่ะ
หมูกรอบที่เราทอดกันแบบทรหดมากแต่จริงๆเรา
ค่ะ หมูกรอบหรือฟันปลอมคะ เอาฟันปลอมมาด้วย
แต่จริงๆเราไม่ได้กลัวเลยนะจริงๆมันเป็น
ค่ะ
acting เราไม่ได้
ใช่มันคือการแสดงนะคะ
เราไม่ได้กลัวเลย
ได้เลยฮะ
เดี๋ยว
ชำนาญแล้ว
เราไม่รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันดีกว่าจะเอาหมูกรอบวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
แซบแซบนัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิด เป๊กเป๊กโป๊ะโป๊ะละโขกด้วยหัวใจแซบน้ำหู
ถ้าเราซื้อแล้วเราจะได้กินแบบนี้ ยอมลงทุนค่ะจะกี่ร้อยล้านก็แล้วแต่นะคะ
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจ้าสำหรับส้มตำถาดยักษ์ของเราและเนื่องจากที่เราทำกันแล้ว2คนก็คาดว่าน่าจะกินไม่หมดก็เลยไปตามเพื่อนมาอีก1คนนั่นก็คือว
ค่ะ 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 ค่ะ
ี โอ้สวัสดีครับด้วยหนึ่ง
คิดว่าคาดว่านึกว่าจะกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าหมดไหมวันนี้เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า
ลองดูก่อนค่ะอาจจะแซ่บ
ทดสอบที่หมูกรอบอ่ะ
อันนี้หมูกรอบนี่เราใช้เท้าขย้ำนะคะไม่ใช่มือ
โอ้ยงั้น
จะไม่เหมือนกันอุ้ยขอบคุณค่ะ
กินได้เลยกินได้เลย
ต้องเริ่มจากตรงไหนเนี่ยถึงจะอร่อยเนี่ย
หั่นหมูกงหมูกรอบได้เลย
ขอหยิบเลยนะ
นม
ได้
เราไปทั้งชิ้นเลยนะมาเรากดให้อ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ก็คืออัธยาศัยเลยนะเพราะว่ามันจะอ่านไปเรื่อยๆ
เรากดให้อ่ะ โอ้ถือมีดน่ากลัวมากนะ
มันไม่เลิศอ่ะเราต้องแบบ หมูกรอบอาจจะเค็มหน่อยนะเพราะว่าใส่เกลือเยอะมากอ่ะ
มันไม่เลิศคือแบบใช้มือใช้ซ่อมกินอ่ะไม่เลิศ
หมูกรอบกรอบไหมกรอบไหม
ไปชิมนะคะ อุ้ยเจ็บ โอ้
เว้ย
ไม่เสียงฟันกู โอ้ยฟันหลุดเลยอะ
ขออนุญาตใช้มือนะ
คือกินแบบนี้มันควรจะใช้มือแหละ
ไม่จริงๆถ้าหนุ่ยอยู่ก็คือ โว้ว
ไปเลยไม่ได้ว่าค่ะ กินคู่กันคือดีมากค่ะหมูกรอบไปนะ
อันนี้ทอดเองเลยนะวีทำเองด้วยหมูกรอบ
ใช่ทำง่ายมากเลยค่ะแบบไม่มีอุปสรรคอะไรเลยในการทำได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า
มีกุ้งสดด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
มันแล้วแต่คนไง แต่จริงๆแบบนี้ก็ดีนะไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรกินดี
ตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าอิ่มกันแล้วเนาะเราก็ อิ่มกันแล้วไม่ก็คือเดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินก่อนก็สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้เราทำอะไรใน EP หน้าสำหรับเกียมพุงแตกเอ๊ะเกียมพุงกลาง ไม่คือเกียมพุงกลางก็มึงว่าบังปะ ไม่ ก็อยากให้ทุกคนน่ะคอมเมนต์มาด้านล่างเลยว่าอยากจะให้เราทำอะไรใน EP หน้าสำหรับเกียมพุงกลางเพราะเราจะทำเมนูทุกๆอย่างนั้นเป็นแบบใหญ่บิ๊กบึ้มเหมือนวันนี้
ค่ะ
แล้วสำหรับท่านใดนะที่อยากติดตามพวกเราก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook เกียมเบรกYouTube เกียมเบรกแล้วก็ TikTok น้องใหม่ด้วยนะในของเกียมเบรกนะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ